บอลกูรูสวัสดีครับมาพบกันเช่นเคยนะครับกับทีเด็ดบอล VIP 3 ตัวคัดเน้นๆครับวันนี้ก็วันอาทิตย์ที่ 13 กุมภาพันธ์ครับวันนี้ก็มีบอลเด็ดคัดไม้3คู่เช่นเคยนะครับไปกันที่คู่แรกครับคู่แรกจะเป็นบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับเตะเวลา 21 นาฬิกานะครับท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับอันดับที่ 7 ของตารางจะเจอกับวูล์ฟแฮมป์ตันครับอันดับที่ 8 ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกครับไปดูสถิติ 5 เกมล่าสุดของทั้งคู่นะครับจากทุกถ้วยทุกรายการกันก่อนครับ 5 เกมล่าสุดนะครับสเปอร์นะครับชนะวูฟไป 2 เกมเสมอ 2 เกมส่วนวูฟนะครับ 5 เกมล่าสุดชนะสเปอร์ไปแค่ 1 เกมเท่านั้นนะครับสกอร์ 3 เกมล่าสุดนะครับย้อนไปเมื่อปีที่แล้วครับตอนนี้มอสเปอร์นะครับเล่นในบ้านนะครับชนะวูฟแฮมป์ตันไป2-0 เกมถัดมานะครับวูฟแฮมป์ตันนะครับแพ้คาบ้านให้แก่สเปอร์ไป0-1ครับแล้วเกมล่าสุดที่เจอกันนะครับสกอร์จบกันไป2-2ครับคู่นี้ต้องบอกว่า สถิติไม่ค่อยทิ้งห่างกันสักเท่าไหร่นะครับราคาที่เปิดมาคืนนี้ครับราคาที่เปิดมาคืนนี้เป็นทางฝั่ง ท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับเปิดมาที่ราคาต่อครึ่งลูกบอลเต็ง VIP คู่แรกของเรานะครับขอไปบอลต่อท็อตแนมฮอตสเปอร์ที่ราคาต่อครึ่งลูกครับ ต่อมาเป็นบอลคู่ที่2นะครับจะเป็นบอลบุนเดสลีกาเยอรมันครับเตะเวลา 3 ทุ่มครึ่งนะครับ ยูเนียนเบอร์ลินนะครับอันดับที่ 4 ของตารางคะแนนบุนเดสลีกานะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับอยู่อันดับที่ 2 ของตารางบุนเดสลีกาไปดูสถิติ 5 เกมล่าสุดของทั้งคู่จากทุกถ้วยทุกรายการกันก่อนครับ 5 เกมล่าสุดนะครับเป็นทางฝั่งยูเนียนเบอร์ลินนะครับชนะดอร์ทมุนด์ไปได้ 2 ครั้งนะครับแล้วก็ดอร์ทมุนด์นะครับ 5 เกมล่าสุดชนะยูเนียนเบอร์ลินไปได้ถึง 3 ครั้งครับสกอร์ 3 เกมล่าสุดนะครับต้องย้อนไปเมื่อปี 2020 เลยนะครับยูเนียนเบอร์ลินนะครับเล่นในบ้านชนะดอร์ทมุนด์ไป2-1 เกมถัดมานะครับเตะเมื่อปี 2021 ดอร์ทมุนด์นะครับเล่นในบ้านชนะดอร์ทมุนด์นะครับเล่นในบ้านนะครับชนะยูเนียนเบอร์ลินไปได้2-0แล้วเกมล่าสุดนะครับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของยูเนียนเบอร์ลินนะครับชนะไป4-2ครับ ราคาที่เปิดมาคืนนี้เป็นทางฝั่งทีมเยือนนะครับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์บุกไปเยือนนะครับแล้วก็บุกไปต่อที่สกอร์ราคาต่อครึ่งลูกครับบอลเต็ง VIP คู่ที่2ครับไปบอลต่อครับต่อโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ที่ราคาต่อครึ่งลูกครับ ต่อมาเป็นบอลคู่สุดท้ายนะครับบอลคู่สุดท้ายจะเป็นบอลลาลิก้าสเปนครับ ก็ทางฝั่งเลบันเต้นะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเรอัลเบติสครับคู่นี้เตะเวลา 4 ทุ่ม 15 นาทีนะครับเลบันเต้นะครับปัจจุบันอยู่อันดับที่ 20 ของตารางลีกนะส่วนเรอัลเบติสนะครับอยู่อันดับที่ 3 ของตารางครับต้องบอกว่าคู่นี้ อันดับตารางคะแนนห่างกันเยอะมากนะครับสำหรับคู่นี้มาเจอกันต้องบอกว่าน่าสนุกครับสำหรับคืนนี้ มาดูสถิติ 5 เกมล่าสุดของทั้งคู่ทุกถ้วยทุกรายการ 5 เกมล่าสุดครับ 5 เกมล่าสุดนะครับเลบันเต้นะครับชนะเบติสไปได้ 2 ครั้งนะครับส่วนเบติสนะครับ 5 เกมล่าสุดชนะเลบันเต้ไปได้ 3 ครั้งสกอร์ 3 เกมล่าสุดนะครับเลบันเต้เล่นในบ้านนะครับชนะเรอัลเบติสไป4-3นะครับเกมนี้ เลบันเต้นะครับเหลือผู้เล่นแค่10คนนะครับโดนใบแดงไป1คนแล้วเกมถัดมานะครับเรอัลเบติสเล่นในบ้านนะครับชนะเลบันเต้ไป2-0แล้วเกมล่าสุดที่เจอกันนะครับเรอัลเบติสนะครับก็เล่นในบ้านนะครับชนะเลบันเต้ไป3-1ถ้าดูจากสถิติแล้วนะครับคู่นี้นะ บ้านใครบ้านมันนะครับใครเล่นในบ้านก็เป็นฝ่ายเก็บแต้มไปนะครับมาดูราคาที่เปิดมาคืนนี้ครับราคาที่เปิดมาคืนนี้เป็นทางฝั่งทีมเยือนนะครับเรอัลเบติสบุกไปเยือนนะครับแล้วก็บุกไปต่อที่ราคาต่อครึ่งลูกครับบอลเต็ง VIP คู่ที่3ของเรานะครับขอไปบอลต่อเรอัลเบติสนะครับที่ราคาต่อครึ่งลูกครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับทีเด็ด VIP 3 ตัวคัดเน้นๆย้ำกันอีกรอบนะครับบอลเต็ง VIP 3 ตัวคัดเน้นๆของเราคู่แรกนะครับต่อท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับคู่ที่2ต่อโบรุสเซียดอร์ทมุนด์คู่ที่3นะครับต่อเรอัลเบติสนะครับขอให้พรุ่งนี้ทุกคนตื่นมารับทรัพย์กันทั่วหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ